สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึก การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นพลังงานดีๆ ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ มีหลาย topic แล้วก็หลาย random เลยทีเดียวให้ทุกคนได้รับฟังเป็นอะไรที่ guideline หรือว่ามีความสุขนะคะ ในการที่จะได้รับฟังอะไรดีๆนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาส่อง energy ของกันดูซิว่า ใครกำลังหัวใจสั่นไหวนะคะ เพราะคิดถึงคุณนะคะสามไพ่ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครนะคะกำลังหัวใจสั่นไหว เพราะคิดถึงคุณนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 1 นะคะ ใครกำลังหัวใจสั่นไหว เพราะคิดถึงคนกองที่ 1 ค่ะ ดูซิใครนะ อัศวินไม้เท้านะคะ เป็น passion แห่งธาตุไฟนะคะ รู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีความห่างไกล มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้รู้สึกว่าเฝ้ารออย่างจริงจังเหลือเกินนะคะ เฝ้ารอด้วยใจที่ร้อนรนใจที่แบบต้องการเจอ ต้องการอยากที่จะมาพบหน้า อยากที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ มีอุปสรรคเหลือเกินธาตุไฟ แล้วคนคนนี้นะคะ เขามีความลุยนะคะ เหมือนกับว่ามีความอดทนหนักแน่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ลุยๆเหมือนกัน ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ The Death เป็นคนที่คุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ ที่นิ่งเงียบ ที่จากกันไปนะคะ ห่างกันไป มีประเด็นแล้วก็มีเรื่องราวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับมาเจอกับคุณเหลือเกินนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าอยากเข้ามาพบเจอกับคุณจริงๆ อยากให้เรื่องราวระหว่างเรามันสามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ได้ หรือคุณกับเขาคนนี้มี plan ในเรื่องของการแต่งงานการพูดคุยในเรื่องของอนาคต กันนะคะมาก่อน เพราะฉะนั้นหัวใจเขาสั่นไหวมากเลยค่ะ เขาคิดถึงคุณมากๆจริงๆนะคะ คิดถึงมากๆจริงๆ คิดถึงเรื่องราววันแล้วก็เวลาเก่าๆ อะไรที่เราเคยได้เดทกันได้พูดคุย ได้สบตาได้มองหน้ากันนะคะ รู้สึกว่าคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็อยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณด้วย อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินหน้าต่อไปแบบคู่รักกันสักทีนะคะ สี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองเริ่มต้นนะคะ มองพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตหรือว่าการแต่งงานก็ได้นะคะ The Moon นะคะ ความรู้สึกที่มันอึดอัดภายในใจเหลือเกิน หัวใจมันสั่นไหว มันอ่อนไหวนะคะ มันอ่อนไหวแล้วมันก็สั่นไหว มันทำให้คิดถึงคุณมากๆ แล้วมันก็มีเรื่องราวที่อึดอัดนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ทำให้เขารู้สึกว่า อยากมีความสุขกับคุณนะคะ อยากเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ กับคุณมากๆเลย 8 ดาบนะคะ ก็แน่แท้แน่ชัดก็คนที่เป็นประเด็นกับคุณนี่แหละค่ะ คนที่ เรื่องราวระหว่างคนกับเขามันนิ่ง มันหยุดไป มันจบไป หรือว่ามันเงียบไปได้นานแล้ว บางท่านอาจจะเป็นปีแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่า คนคนนี้คุณกับเขาอาจจะมีระยะทางมาเป็นตัวแปร แล้วก็มีปัญหาเรื่องราวที่มันทำให้อึดอัด แล้วก็ stuck ในเรื่องของความสัมพันธ์ลง บางคนอาจจะ keep in touch กัน เพราะฉะนั้นมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาพบเจอกันได้ หรือว่าพูดคุย หรือว่าสานความสัมพันธ์ หรือว่ากระเถิบความสัมพันธ์ได้ หรือว่าเป็นคนคนนั้นแหละค่ะที่คุณกับเขาเคย plan ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ หรือว่าการเดินทางมาพบกันอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอยู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ที่นิ่งสงบ นะคะ ลงไป หรือ เกิดอุปสรรคเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขายังมีความหวังที่จะได้พบเจอกับคุณอยู่เลยนะคะ และก็ยังคงรอโอกาสที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ นะคะ คืออยากที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุข เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้น สี่ไม้เท้า การเริ่มต้นในเรื่องของพัฒนาความสัมพันธ์ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบ สามถ้วย ก็จริงๆค่ะ เป็นคนที่คุณมี plan เรื่องราวอะไรต่างๆ การ plan แต่งงาน แล้วก็เขาอยากพบเจอกับคุณนะ คนคนนี้คุณกับเขาอาจจะได้ เพื่อนแนะนำก็ได้ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้ในงานสังสรรค์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเหตุให้ห่างและนิ่งกันออกไป เพราะฉะนั้นเขาอยากพบเจอกับคุณมากๆเลย เขามีความคิดถึงคุณ หัวใจมันคิดถึง มันชอบ มันอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันก็รอคอยแบบหัวใจที่สั่นไหว อ่อนไหวนะคะ อยากพบเจอกับคุณมากๆ มันมีเรื่องราวทำให้รู้สึกอึดอัด แล้วก็ ยังไม่สามารถมาพบเจอกับคุณได้ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าถ้ามีโอกาสหรือจังหวะอะไรเขาก็ ไม่อยากที่จะสนใจไม่อยากที่จะรับรู้อะไร อยากที่จะเข้ามาพบเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ คนกองที่1นะคะ นี่คือหัวใจนะคะ ของใครกำลังสั่นไหวเพราะคิดถึงคุณนะคะ Oracle Card คุณได้ flying นะคะ flying คือการ บินนะคะโลดแล่นมีความสุขนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าอะไรที่มันเป็น ยังขยับไม่ได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะ take action หรืออะไรไม่ได้ก็ตามแต่ หรือว่าปัญหาอะไรที่ค้างคาอะไรก็แล้ว แต่ทุกคนมีปัญหาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นปล่อยมันทิ้งไป แล้วก็โบยบินกับความสุขพัฒนาความรู้สึก ของเราอะค่ะ ให้รู้สึกว่ามันมีความสุขอะให้มันมีพลังนะคะ ให้รู้สึกว่าออกไปไหนก็ได้ โลกนี้กว้างใหญ่มากมาย เพราะฉะนั้นเราจะได้รับพลังงานดีๆ เปิดใจนะคะ พลังงานบวก แล้วก็ซึมซับกับสิ่งที่ดีๆเข้าไป อะไรที่มันทุกข์วางไว้ก่อนปล่อยมันวางลงนะคะ เพราะว่ามันยังถึงเวลาที่มันยังไม่ถึงสถานการณ์ที่มันจะแก้ไขหรือมันคลี่คลายได้ เดี๋ยวมันก็ต้องเอาไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวถึงเวลามันเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ step นะคะ ไปในทุกๆวันเองนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุข อะไรที่ใช่มันก็จะใช่นี่แหละค่ะที่คนที่เขากำลังหัวใจสั่นไหวเพราะคิดถึงคนกองที่1นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังหัวใจสั่นไหว เพราะคิดถึงคุณนะคะ มากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่2ค่ะ ใครกำลังหัวใจสั่นไหว เพราะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ เป็นคนที่คุณเดินจากเขามานะคะ เป็นคนที่คุณนิ่งเงียบตัดจบจากเขามา มันเป็นความรู้สึกของพอแล้วล่ะนะคะ พอแล้ว อะไรที่มันไม่ชัดเจนไม่เคลียร์สักทีก็ ตัดจบออกมาแบบสวยๆนะคะ แบบหล่อๆ แบบมีเสน่ห์ แบบมีคุณค่าในตัวตนของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขารอคอยคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขารอคอย เขาอยากที่จะ เข้ามาพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจอะไรกับคุณนะ เหมือนกับว่าเขาส่องแล้วเขามองคุณอยู่ The Star เขาอยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกับคุณนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา หรือว่าเป็นคนที่ popular นะคะ มีเสน่ห์ popular เป็นที่รักของเพื่อนก็ได้นะคะ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณเหลือเกิน เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลย มันเป็นความเหงาความสั่นไหวภายในจิตใจนะคะ หัวใจที่มันอ่อนแอมากๆ มันสั่น มันคิดถึงมากๆ แม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆ มากมาย และยิ่งมี ลมหนาวนะคะ อากาศเข้าหน้าหนาวแบบนี้มันก็จะยิ่งรู้สึกหัวใจโอ๊ยหัวใจฉันอ่อนแอเหลือเกินฉันคิดถึงเธอ9ถ้วย ตัวตนของเขาเป็น9ถ้วยค่ะ เขาเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ตอนนี้ enjoy กับชีวิตโสด happy กับชีวิตโสดของเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ commitment ไม่ได้มีแฟน ไม่ได้มีพันธะอะไรกับใคร9ถ้วยนะคะ เป็นคนที่ ดูแบบ enjoy กับในชีวิตโสดของตัวเองมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คนคนนี้นะ ดูสิ9ถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงว่าฉันยังไม่ได้ commitment กับใคร The Moon ค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีประเด็นนะคะกันเกิดขึ้น เขารู้สึกอึดอัด แล้วก็มีความคิดถึงคุณมากๆนะคะ มันรู้สึกว่ายังจมอยู่กับความรู้สึกที่มันยังคงค้างคา หรือว่าที่มันยังไม่เคลียร์ไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่า มันทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆ ออกมาแล้วนะคะ1ใบ The World นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะของคุณ คนต่างภาษา ต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดนนะคะ ต่างจังหวัดก็ได้ The World ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นมีความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็น9ถ้วยด้วย อาจจะมีความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ ระดับผู้นำขึ้นไป หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองมีพร้อมทุกอย่างนะคะ สามารถ support ดูแลตัวเองได้ หรือเป็นคนชอบท่องเที่ยวนะคะ เดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ชอบแบบเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ แล้วก็ ชอบความเป็นธรรมชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ ชอบความเป็นอิสระอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณเหลือเกินนะคะ เขาอยากมีโอกาสได้เข้ามาเริ่มต้นอะไรกับคุณ อยากเข้ามาเจอกับคุณแล้วมาบอกว่าคิดถึง มาเคลียร์หัวใจกันมาพูดคุยซึ่งกันและกันรอโอกาสรอการเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ และก็ได้แต่รอคอย ที่จะได้เข้ามา เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะคะ ระหว่างเราสองคนกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็น9ถ้วย เขาหวังว่าจะได้มีโอกาสเข้ามาเจอกับคุณ และอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถ้าคุณ say yes มันก็จะดีมากๆ แต่ถ้าคุณ say no เขาก็ต้องเคารพ ในการตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่2นะคะ นี่แหละ หัวใจของใครกำลังสั่นไหวนะคะ เพราะคิดถึงคุณมันอ่อนแอ มันสั่นไหวอะค่ะ ความสั่นไหวของหัวใจรู้สึกว่า มันมีความคิดถึงมากๆ ฉันอยากเจอเธอเหลือเกินนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรไม่ดี อาจจะทำให้เธอต้องตัดจบหรือว่านิ่งจากมา แต่ว่าตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆนะคะ หัวใจมันรู้สึกว่าเฝ้ารอแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ คนกองที่2 Make a choice นะคะ มันมีทางเลือกอยู่2ทาง นั่นแหละค่ะ คือ yes หรือ no แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณอยากพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ถ้าไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณมากเหลือเกินตอนนี้ หัวใจมันสั่นไหวไปหมดแล้วนะคะ คนกองที่2 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครนะคะ หัวใจของใครกำลังสั่นไหว เพราะคิดถึงคุณนะคะ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3หัวใจของใครกำลังสั่นไหวคิดถึงคุณมากๆนะคะ มากที่สุดนะคะ <laughs> ต้องมากที่สุดนะคะ เด็กถือดาบนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณนี้ล่ะค่ะนะคะ ที่มีประเด็นกัน คนที่คุยได้ คนที่คุณได้คุยกันออนไลน์ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเจอกันออนไลน์ ได้ติดต่อออนไลน์ แล้วก็มาคุยกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ได้มานัดเดทกันนะ คนคนนี้คุณกับเขามีประเด็นกัน แล้วก็รอคอยการเคลียร์ปัญหาใจกัน เพราะว่าเขารอคอยการพูดคุยการเคลียร์ปัญหาใจกับคุณอยู่นะคะ 5 ดาบ เขาสั่นไหวมากแน่นอนล่ะค่ะ ความรู้สึกของเขา เพราะเขาก็คิดมากเหมือนกัน คิดเยอะเหมือนกัน มีความรู้สึกปวดหัว แล้วยังคงปวดหัวนะคะ ปวดเฮดนะคะ เหมือนกับว่ายังคงไม่สบายใจกับเรื่องราว แล้วก็อะไรรู้สึกว่าที่มันยังค้างคาในใจนั่นเองนะคะ มันเป็นความรู้สึกของการรอคอยที่จะได้เจอหน้ากันนะคะ แล้วก็ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน แบบตัวต่อตัว The World นะคะ คนที่คุยกันแบบออนไลน์ แล้วก็ได้มาเดทกันหรือเปล่าคุณกับเขา แล้วก็เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างภาษาของคุณนะคะ The World นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่าเขาอยากเข้ามาเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ The Fool นะคะ คนทางไกลต่างแดน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาติรักทะเล ชอบการเดินทางนะคะ เป็นคนที่ enjoy กับตัวเอง มีชีวิตที่แฮปปี้นะคะ มีทัศนคติดี อัธยาศัยดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบสามารถเดินทางที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ หรือว่าทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ คนคนนี้ The Fool นะคะ เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองมากๆเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ สี่ดาบ เป็นคนที่ นิ่งๆเงียบๆจากคุณตอนนี้ล่ะค่ะนะคะ เป็นคนที่มีประเด็นกันที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน อาจจะทำให้คุณร้องไห้ ให้คุณเสียใจ หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกของ ความนิ่งเงียบความห่างทั้งระยะทางทั้งปัญหานะคะ ที่ มันยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้คุย นะคะทำให้รู้สึก เครียดแล้วก็หนักใจ แล้วก็มีความสั่นไหวของหัวใจอะค่ะที่มันมีความคิดถึงของช่วงเวลาณโมเมนต์นี้ ความนิ่งความเงียบมันยังมีความผูกพันนะคะ ยังมีความคิดถึงอยู่ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคิดถึง เวลานอนเขาก็ต้องฝันหรือว่าคิดถึงคุณนะคะต่างๆ นานามากมายเรื่องราวอดีตที่เราเคยได้เดทกันได้คุยได้ทานข้าวได้ไปนู่นไปนี่กันนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ และอยากเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเดินหน้าต่อไปได้หรือว่ามีความสุขขึ้น อยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ และเขาก็คิดอยู่แล้วล่ะ คิดแล้วก็ตั้งใจกับคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในใจของเขานะคะ ว่าเขาจะทำยังไง ว่าเขาจะเข้ามาเจอคุณแล้วมีโอกาสนั้น เขาจะพูดคำไหน จะใช้คำไหนพูดคุณ คุณจะพูดว่ายังไงกับเขา คุณจะตอบเขาปฏิเสธเขา หรือว่าคุณจะโอเคกับเขานะคะ มันเป็นความรู้สึกของการรอคอย และเขาก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเข้ามาได้พบเจอกับคุณ นั่นเองนะคะ คนกองที่ 3ก็นี่แหละค่ะ หัวใจของใครที่กำลังสั่นไหวเพราะคิดถึงคุณนะคะ คนที่คุณกับเขามีประเด็นแล้วก็เรื่องราวกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ยังคงรอคอยโอกาส แล้วก็คิดถึงคุณอยู่มากๆ รู้สึกยังมีความผูกพันนะคะ ยังมีด้ายแดงผูกพันด้วยหัวใจ แล้วก็รอคอยจังหวะแล้วนะคะ ที่ จะได้มาเจอกัน แน่นอนมีความคิดมากและมีความคิดถึงนะคะ movement นะคะ movement ก็เหมือนกับความเคลื่อนไหวนะคะ มันจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เขารอคอยการเคลื่อนไหว รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ แล้วก็รอคอยโอกาสนั่นเองค่ะ คนกองที่ 3 เพราะว่ามีความคิดถึงนะคะ มากๆอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ คนกองที่ 3 นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมใน topic นี้นะคะ หัวใจของใครสั่นไหวนะคะ เพราะคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ